พี่น้อง พักแรมไต่เห็ดพี่น้องมื้อนี้ พุ้นน่ะ แตกบึ้มๆ พี่น้องเอ้ย เห็ดระโงกออกมื้อนี้ พุ้นน่ะ ฝนตกค่ำพี่น้อง ฝนตกค่ำ พอดีมากางเต็นท์กางหยังนอน นอนไต่เอาเลยพี่น้องมื้อนี้ มาไต่เห็ดนำกันครับพี่น้องมื้อนี้ ครับ ไต่เห็ด ไต่เห็ดพี่น้อง ดังไฟ กางเต็นท์ ผูกเปล ฝนก็มา เห็ดก็มีพี่น้องมื้อนี้ ครับ ลุ้นนำกันพี่น้องว่าสิได้น้อยได้หลาย หมุนเพิ่นเก็บมาขึ้นมาก็ได้แน่แล้วพี่น้องนะ ครับ อันนี้เก็บหัวค่ำนี่พี่น้อง มาลุ้นนำกันบาดไต่พี่น้องว่าสิได้น้อยได้หลายนี่พี่น้อง แตกบึ้มๆ ม่วนหลาย เอาพี่น้องมาไต่เห็ดนำกันพี่น้อง นี่เห็นแล้วพี่น้อง เห็ดระโงกขาว โอ้ นี่งามเลยพี่น้อง กำลังงามเลยพี่น้อง ผู้พีวีเลยพี่น้องมื้อนี้ เห็ดระโงก เห็ดระโงก เห็นบ่พี่น้อง งามบ่ งามหลาย งามแฮง ฝนตกพี่น้อง ฝนแฮงหลายมื้อนี้ เห็ดระโงกเลยยังบ่พ้อเห็ดเผิ้งดำอยู่พี่น้อง เห็นแล้วก็อดเอาบ่ได้เลยพี่น้อง เอาคือเก่า เห็ดเผิ้งดำพี่น้องเป็นหมู่อยู่นี่ เป็นหมู่อยู่พี่น้อง เผิ้งดำเผิ้งหวานเลยพี่น้องนี่ เป็นหมู่เป็นหมู่เลย ไต่เห็ดระโงก ยังมาเห็นเห็ดเผิ้งดำอีกอยู่พี่น้อง สองไข่ สองไข่สวยๆ พี่น้อง พ้ออีกแล้วพี่น้อง ไข่หนึ่ง นะ โอ้ย เป็นจุ่มเลยพี่น้องเอ้ย พี่น้อง อีกจุ่มหนึ่ง นี่แหละครับพี่น้อง ผลดีของการไต่ สิได้แต่ไข่กับจุ่มจังซี่พี่น้อง งามบ่ พี่น้อง ว่าอีกไข่หนึ่งพี่น้อง ได้เห็ดระโงก งามๆเลยพี่น้อง พี่น้อง ขี้หินเต็งนี่พี่น้อง เพิ่นเหยียบขี้หิน หินเต็ง โอ้ ไข่เปเอ็ดเลียดเลยพี่น้อง พี่น้อง ไข่นี่ โอ้ กำลังสิปูลู กำลัง พี่น้อง อีกไข่หนึ่ง อย่างงามเลย พี่น้อง ไข่หนึ่ง นี่พี่น้อง ดอกนึงพี่น้อง บานเพลออยู่นี่พี่น้อง จูมปูลู่ จูมปูลู่เลย งามเลยพี่น้อง พี่น้อง พ้ออีกแล้วพี่น้อง โอ้ สองจุ่ม สองจุ่มสวยๆ ปาด งามคักว่ะ ไต่เห็ดนำกันพี่น้องเอ้ย แต่สีอ่อนหลายพี่น้องนี่ เห็นอีกแล้วพี่น้องนี่ เห็นบ่ ขาวแผ่ๆอยู่นี่พี่น้อง จุ่มหนึ่งพี่น้อง งามเลย เห็ดระโงกขาวพี่น้อง พี่น้อง จุ่มหนึ่ง นี่อยู่ในป่าเลยพี่น้อง โอ้โห สวยงามมากเลยนะ พี่น้อง จุ่มหนึ่ง พี่น้อง ไปเลยพี่น้อง จุ่มเห็ดระโงก นี่พี่น้อง โอ้ หักโคโลเลยบัดทีนี้ สองจุ่ม ตัวหักพี่น้อง นี่พี่น้อง งามคักไป พี่น้อง สองจุ่ม งามๆเลยพี่น้อง งามบ่ โอ้ย สุดยอดเลย พี่น้อง สองจุ่มสวยๆ งามคักพี่น้อง งามบ่ พี่น้อง เก็บเห็ดระโงกนำกันพี่น้อง เห็ดระโงกขาว โอ้ ฝนตกพี่น้อง น้ำโจกเลย เห็ดระโงกขาวพี่น้อง จุ่มผู้อยู่พี่น้อง โอ้ นี่ครับดอกหนึ่ง สองจุ่มหนึ่ง พี่น้องเห็นบ่ เรียงกันลองซองอยู่นี่ สวยงามมากเลย พี่น้องเห็นบ่ นี่พี่น้อง จุ่ม สามจุ่มนะพี่น้อง แล้วยังมีอีกพี่น้อง มาลุ้นนำกันพี่น้องเลย อุ้ย ไข่ขาวเบิ่นๆอยู่พี่น้อง ขาวเบิ่นๆอยู่นะ ใต้ใบตองนะพี่น้อง โอ้ สองอันมันต้นไหม สองไข่พี่น้อง พี่น้อง อีกสองไข่นี่ งามครับ เออ พี่น้อง งามบ่ อันนี้เห็ดระโงกเหลืองพี่น้องนี่ เห็ดระโงกเหลือง เหลือง เหลือง ไข่หนึ่ง พี่น้อง พ้ออีกแล้วพี่น้อง ไต่เห็ดระโงกนำกันพี่น้องมื้อนี้ พุ้นน่ะ สองจูม สามจูมพี่น้อง พี้จูมหนึ่งนะ งามๆเลยพี่น้อง งามๆเลย งามๆเลย พี่น้อง จูมหนึ่ง สามจูมสวยๆ ไต่เห็ดพี่น้องมื้อนี้ ได้โอกาสมาไต่เห็ดระโงก เห็ดระโงกออก พี่น้อง ส่วนมากเพิ่นสิไต่เอาเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้อง พ้ออีกแล้วพี่น้อง เห็ดระโงก เห็ดระโงก พี่น้อง ไต่เห็ดนำกันพี่น้อง เห็ดระโงก เห็ดระโงก สองจูมพี่น้องเอ้ย งามๆเลย พี่น้อง สองจูม งามครับ เห็นบ่ พุ้นน่ะ สามจูมพี่น้องนี่ นี่น่ะ ขาวจันทร์พัน เอ้ย ขาวดีจัง ขาวดีบ่พี่น้อง สามจูมพี่น้องนี่ งามหลาย สามจูม สามจูม ไข่ใหญ่แท้วะ เอ๊ะ พี่น้อง สามไข่ สามไข่ จูมเดียว ป๊าด ไข่เห็ดระโงกเลยมา กระดอกกระเดียดพี่น้อง เบ้อเร่อเลย งามบ่ พี่น้อง เบิ่งไข่เห็ดระโงกยุ่มนี่พี่น้อง มันหม่นดินขึ้นมาพุ้นน่ะ มันหม่นดินขึ้นมาพี่น้อง เห็ดระโงกเหลืองพี่น้อง เป็นยุ่ม ปานไข่ขี้กะปอมวะ เพิงดินขึ้นเลยพี่น้องเนี่ย เพิงดินขึ้นเลย อู้ ได้กำหนึ่งพี่น้อง เห็ดระโงกเหลืองพี่น้อง พี่น้อง พ้ออีกแล้วพี่น้อง โอ้ ลมป่องง่องลงแต่ไว้ว่าแต่กัน พี่น้อง สามจอก สามจูม นี่ งามแท้พี่น้อง
ครับพี่น้อง แจ้งแล้วพี่น้อง หลังจากที่เฮามาพักแรมไต่เห็ดพี่น้อง มานอนคืนไต่เห็ด มาสี่คนได้สี่ตาพี่น้อง เห็ดระโงก เห็ดระโงกเป็นส่วนใหญ่พี่น้อง เห็ดระโงกเป็นส่วนใหญ่ แล้วก็มี ได้มาได้เห็ดเผิ้งดำ เผิ้งดำ เผิ้งหว้าอาดท้ายพี่น้อง ครับ ได้สี่ตาพี่น้อง ก็แจ้งแล้ว สวยแล้วพี่น้อง แจ้งออกมาก็แสบหูแสบตา ก็คือสิลงแล้วล่ะพี่น้องมื้อนี้ ครับ คือสิลงแล้วพี่น้อง เห็ดระโงก มีแต่ไข่พี่น้อง ท่านี้แฮงงามหลาย เบิ่ง ซุ่มมาแล้วพี่น้อง ใส่ซุ่มนี่ เมิดเมียง ดูเลย เพิ่นพาเอาตา ผู้เอาตา เอาซุ่ม
เป็นหยัง
เอาชม ชม ชม ชมดู ปาด อันแนวฮ้องก็แม่นผักติ้ว ปาดตีโท
ถ้าไปแกะหนูก็บ่เห็น
บ่ได้ขึ้นไปหาในมื้อนี้ บ่ได้ขึ้นไปทางพุ้น
เด้อ
ขี้คร้านไปญาติคนไว้
โอ้ย ได้ญาติหยังหนูนอน
ครับ ปานเอาบุญพี่น้อง แตกบึ้มบึ้ม เห็ดระโงกออก สี่คนสี่ตาพี่น้อง ครับ จังใดกะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้เฮานำแน่พี่น้อง เพื่อเฮาจะได้พ้อกันในคลิปหน้าอีกต่อไปพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็คือสิพอไปแค่นี้ก่อนพี่น้อง มันหมานอยู่พี่น้อง สวัสดีครับ